มาดูการแข่งขันกีฬาเยาวชนชาติครั้งที่ สี่สิบ หรือว่าฉลามเยาวชนเกมส์นะคะ ล่าสุดฝ่ายจัดการแข่งขันค่ะได้แก้ไขปัญหาเรื่องของที่พักนักกีฬาที่อยู่ไกลจากสนามแข่งขันนะคะ ดังนั้นทางเจ้าภาพมีการจัดรถรับส่งไปถึงสนามแข่งขันเลยค่ะ ไปติดตามจากรายงานกันค่ะ
ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย นายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี นายวิทยาคุณปลื้ม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี และนายสนธยาคุณปลื้ม นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดชลบุรี ร่วมกันเป็นประธานในการประชุม คณะกรรมการอำนวยการจัดการแข่งขัน กีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบ ฉลามเยาวชลเกมส์ โดยมีหัวหน้าคณะนักกีฬาจาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงที่โรงแรมบางแสนเฮอริเทจ โดยในที่ประชุมได้แจ้งต่อฝ่ายจัดการแข่งขันถึงปัญหาต่างๆที่เกี่ยวกับการแข่งขัน โดยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรียอมรับว่ามีปัญหาเรื่องที่พัก ที่ปีนี้จัดให้พักในโรงแรม แต่ว่าที่พักนักกีฬาห่างไกลจากสนามแข่งขันมาก บางแห่งไกลถึง สามสิบถึงห้าสิบ กิโลเมตร แต่อย่างไรก็ตามจังหวัดชลบุรีพร้อมแก้ปัญหาด้านการขนส่งเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักกีฬาทุกจังหวัด เพียงแค่ประสานงานมา พร้อมออกเดินทางทันที
การแข่งกีฬาเยาวชนครั้งนี้นะครับในในส่วนที่เราเตรียมการเนี่ยเราก็มีตั้งกรรมการขึ้นมา ยี่สิบสอง คณะ ซึ่งก็ได้เตรียมการในทุกฝ่ายแล้ว คาดว่าในภาพรวมเนี่ยไม่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเป็นห่วงนิดเดียวเรื่องการเดินทางของกับที่พักนะครับซึ่งในการจองระบบเข้ามาที่ผมนำเรียนนะครับว่ายังยังลงมาไม่ครบถ้วนดังนั้นวันนี้ก็ใกล้แล้วบางส่วนที่ยังไม่ลงทะเบียนก็ยังไม่สรุปให้เราเนี่ยทำให้เราวางแผนการเดินทางอาจจะขลุกขลักหน่อยแต่เราก็เตรียมรถส่วนกลางไว้แล้วนะอันนี้ก็คิดว่าเราคงทำงานร่วมกันกับกกทคงไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็จะมีบางคนบอกว่าแข่งตัวชลบุรีจะไปนอนพัทยาอันนี้ก็เป็นเรื่องเทคนิคที่เราต้องรีบขนส่งมาให้ได้ให้ทันเวลานะอันนี้ก็เป็นเรื่องเขาเจาะระบบเข้ามานะอันนี้ก็ก็ทราบปัญหาอยู่นะครับส่วนพิธีเปิดพิธีปิดต่างๆเรื่องความปลอดภัยต่างๆเรื่องอะไรต่างๆเรียบร้อยนะท่านนายกอบจท่านก็ได้เตรียมการในเรื่องพิธีเปิดซึ่งเราเตรียมของเราเองเป็นงบประมาณของเราเองนะในส่วนงบที่จากกกทก็ ทำไปทุกเรื่องแล้วนะครับที่ที่ที่เราจำเป็นต้องทำในยี่สิบสองคณะในการจัดตั้งในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ
สักครู่เดียว
หลังจากนั้นนายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีได้เดินทางมาที่โรงแรมเจปาร์คชลบุรีเพื่อเปิดศูนย์สื่อมวลชนที่เตรียมไว้อำนวยความสะดวกแก่นักข่าวช่างภาพที่มาติดตามทำข่าวกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบ ที่จังหวัดชลบุรี ซึ่งทางเจ้าภาพได้จัดคอมพิวเตอร์จำนวน ยี่สิบ ชุดพร้อมด้วยอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงรวมถึงเจ้าหน้าที่ไว้คอยบริการนักข่าวเพื่อรายงานความเคลื่อนไหวฉลามเยาวชลเกมส์ครั้งนี้ให้ประชาชนคนไทยได้รับรู้ทั่วประเทศ
สมพงษ์ยอดสนิทถ่ายภาพเจษฎาเทียนเฉย รายงานจากจังหวัดชลบุรี